สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านครับ วันนี้นะครับโค้ชโอมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการ Intuition รายการหยั่งรู้ชะตาชีวิตนะครับซึ่งเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการพยากรณ์ดวงของคนทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับรวมไปถึงแง่คิดทางด้านปรัชญาการดำเนินชีวิตจิตวิทยาการบริหารและสาระน่ารู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ประยุกต์นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ติดตามกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปตลอดกาลเลยนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับส่งข้อความมาทักทายพูดคุยกันกับโค้ชโอกันได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับโค้ชโอมากับการพยากรณ์ดวงประจำเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันของคนลัคนาราศีมังกรครับซึ่งโค้ชโอให้หัวข้อในการพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2564 ของคนลัคนาราศีมังกรไว้ว่า สวยใสให้โชคเอาละครับซึ่งมันจะเป็นอย่างไรนั้นนะฮะมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับส่งข้อความมาทักทายพูดคุยกันกับโค้ชโอได้เลยนะครับมีไหมครับมีไหมมีท่านใดเข้ามาแล้วบ้างนะครับนะแต่ขอดูนิดนึงนะครับโอ้คุณมีหลายท่านเลยเข้ามานะฮะคุณออนคุณศรีนะฮะคุณ ดินนะฮะคุณพิสิทธิ์นะฮะสวัสดีครับโค้ชโอนะสีมังกรครับนะฮะคุณนิด จุ้ยสายใช่ไหมฮะติดตามทำดวงโค้ชโอตลอดนะฮะลัคนามังกรค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับตอนนี้มีคนเข้ามาชมคลิปชมไลฟ์ของโค้ชโออยู่ประมาณสัก 20-30 ท่านนะครับตอนนี้ก็ช่วยกันนิดนึงครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้โค้ชโอด้วยนะครับยิ่งถ้าท่านกดไลค์มากเท่าไหร่นะครับคลิปของโค้ชโอนี่ก็ยิ่งจะแพร่กระจายออกไปมากเท่าที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เลยนะครับยิ่งถ้าท่านกด Subscribe ด้วยโอ้โหท่านจะได้ติดตามคลิปดีๆจากโค้ชโอนี้ไม่มีห่างหายออกไปจากกันเลยนะครับและที่สำคัญท่านกดแชร์หาเพื่อนครับแน่นอนครับเราจะเพิ่มสมาชิกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันนิดหนึ่งนะครับช่วยโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับและก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกับเพื่อนกัลยาณมิตรที่ท่านมีความปรารถนาดีแหละนะครับอยากจะส่งเสริมโปรโมทโค้ชโอเนี่ยนะครับให้มันรายการของโค้ชโอเนี่ยมันยืนยงคงกระพันไปชั่วนิรันดรเลยนะครับท่านสามารถสนับสนุนรายการของโค้ชโอผ่านหมายเลขบัญชีนี้ครับ
1 100953800577 นะครับธนาคารกสิกรไทยบัญชีชื่อนายชัยยันต์ วันชัยตระกูลนะครับเอานะฮะมาร่วมด้วยช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับนะฮะรายการของ CoachO TV เนี่ยนะครับก็จะออกอากาศทุกวันเวลา 20 นาฬิกานะครับแล้วก็จะมีการ rerun มีการ LIVE Again อีกทีช่วงประมาณ 15 นาฬิกาของทุกวันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ติดตามรายการโค้ชโอนะครับติดตามทั้งสองช่วงเวลาเลยแล้วกันนะครับจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับไหนมีใครเข้ามาอีกแล้วบ้างครับเนี่ยโอ้โหเป็นไงครับมีใครเข้ามาบ้าง อ้าวนะฮะคุณอุรชาไตรรัตน์สวัสดีครับนะฮะคุณแอรี่แลนด์ฟอร์เซลนะฮะโอ้สวัสดีครับคุณวรกันใช่ไหมฮะโค้ชโอเสาร์23 มกราคม 14มันจะดีบ้างไหมเพราะมันยากลำบากไปทุกเรื่องอุปสรรคล้านแปดโอ้โหครับเข้าใจนะครับว่าหลายคนก็เจออุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายเลยแหละนะครับนะครับก็เอาละแล้วเราต้องต่อสู้ฟันฝ่ากันไปเรื่องเดิมก็เป็นแนวทางในการที่จะวางแผนจัดการกับชีวิตนะครับเอาคนลัคนาราศีมังกรนะครับตอนนี้ก็เข้ามากันพอสมควรแล้วล่ะเอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสู่เนื้อหาภายในกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับเรามาดูในเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะครับว่าจะมีผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรอย่างไรบ้างนะครับก่อนนี้นะครับโค้ชโอขออธิบายในจุดกำเนิดจุดวาสนาของคนลัคนาราศีมังกรครับคุณอยู่ตรงตำแหน่งลอลิงนึ่งเหลืองแดงๆเห็นไหมครับมีดาวเลข7นะครับคือดาวสัญลักษณ์ดาวประจำดวงคุณด้วยคือดาวพระเสาร์ครับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับก็บอกว่ามีดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวประจำตัวหรือดาววาสนาชะตาชีวิตจะมั่นคงจะดีหรือไม่ดีนะครับอันดับแรกเลยต้องวิเคราะห์จากดาววาสนาเลยนะครับเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์นะครับตอนนี้ตกตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีกุมลักษ์ของคนลัคนาราศีมังกรนะครับซึ่งดาวพระเสาร์มาตกตำแหน่งเนี่ยใช้เวลาเดินมาถึง30 ปีนะครับเพราะว่าดาวเสาร์จะย้ายเป็นหนึ่งราศีใช้เวลา2 ปีครึ่ง2 ปีครึ่งไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆแล้วมาครบรอบตกตำแหน่งราศีมังกรอีกรอบนึงเนี่ยใช้เวลาถึง30 ปีครับเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์นะครับจะไม่ได้ให้โทษหรือไม่ให้คุณกับใครง่ายๆถูกไหมครับแต่ถ้าให้โทษนี่โอ้โหมันแสนสาหัสแต่ถ้าให้คุณนี่โอ้โหแบบมหาศาลเต็มเนื้อเต็มตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์นะนอกจะเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาของคุณแล้วนะครับมันมาตกตำแหน่งเป็นเกษตรอยู่อย่างนี้ด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์ดาวประจำตัวดาววาสนาเป็นเกษตรกุมลักษ์อยู่อย่างนี้ครับก็บอกว่าในรอบ30 ปีเนี่ยคนลัคนา
ราศีมังกรครับชีวิตคุณจะดีผิดปกติจากที่ผ่านมาจากที่เคยเป็นมาอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เป็นเกษตรมีจะให้ผลให้คุณครับแต่ว่าด้วยการเดินที่เชื่องช้า2 ปีครึ่งเปลี่ยนเป็น1ราศีเนี่ยนะครับตามคัมภีร์โหราศาสตร์พระเวทก็บอกว่าดาวพระเสาร์นี่เป็นครูนะฮะเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้กับผู้คนมวลมนุษยชาติทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เนี่ยให้เราได้ฝึกฝนเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ต่างๆมากมายถูกไหมครับการพอคุณเรียนรู้มาแล้วปุ๊บเนี่ยผลที่ได้ออกมาเป็นไงครับมันก็หอมหวานเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นเมื่อดาวเสาร์มาเป็นเกษตรตกตำแหน่งดังกล่าวนี้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าคนลัคนาราศีมังกรครับถึงเวลาที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตครับถึงเวลาที่คุณจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวถึงเวลาที่คุณจะได้ผลลัพธ์ของความสุขความร่มเย็นความเบิกบานความมั่งคั่งความสำเร็จในชีวิตจะเกิดขึ้นณบัดนี้อย่างแน่นอนนะครับนะโค้ชโอขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตครับ สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะขณะเดียวกันในช่วงเดือน พฤษภาคมเนี่ยนะครับคุณไปดูดาวสำคัญสำคัญครับคือดาวพฤหัสบดีครับซึ่งดาวพฤหัสบดีนะครับเกิดการย้ายตั้งแต่วันที่29 มีนาคมแล้วล่ะนะครับจากราศีมังกรนั่นแหละฮะมาอยู่ตรงตำแหน่งราศีกุมอยู่ในภพการเงินของคนลัคนาราศีมังกรนะครับเขาบอกว่าถ้าดาวสุภเคราะห์นะครับดาวแห่งความสำเร็จความเบิกบานใจดาวแห่งความสำเร็จความโชคดีทุกอย่างมาตกตำแหน่งในภพภูมิที่ดีครับซึ่งตอนนี้ดาวพฤหัสบดีตกตำแหน่งในภพการเงินครับต้องบอกเป็นไงครับดาวการเงินมีดาวพฤหัสบดีมากุมอยู่ในเรือนการเงินเลยเขาบอกว่าดาวพฤหัสบดีจะให้ผลให้คุณกับเรื่องของความมั่งคั่งทางการเงินเกิดสภาวะโชคลาภทางการเงินเกิดความสำเร็จ อิ่มเอมเบิกบานใจในเรื่องของการเงินครับขณะเดียวกันคุณไปดูดาวการเงินนะครับของคนลัคนาราศีมังกรคือดาวพระราหูถูกไหมครับดาวพระราหูคือดาวเลข8ไทยครับตอนนี้ไปตกตำแหน่งเขาเรียกว่าตกตำแหน่งภพปุตตะของดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าดาวการเงินไปตกตำแหน่งภพปุตตะแล้วที่สำคัญดาวการเงินเป็นมหาอุดซะด้วย <laughs> โอ้นะครับต้องบอกคนลัคนาราศีมังกรอย่างนี้ดาวการเงินไปตกตำแหน่งภพปุตตะปุตตะพูดถึงอะไรพูดถึงลูกหลานบริวารพูดถึงสิ่งใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆโครงการใหม่ๆเรื่องความสดใสความเป็นวัยรุ่นเอาว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะดาวการเงินไปตกตำแหน่งดังกล่าวนั้นปุ๊บนะฮะและที่สำคัญดาวสุนี้ก็ประทับตำแหน่งการเงินอีกนะฮะสรุปใจความได้ว่าคุณจะเกิดสภาวะโชคลาภเกิดจากบุตรบริวารเกิดจากลูกหลานหรือเกิดจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่สดสดใสใสซิงซิง <laughs> จะเข้ามาในชีวิตของคนลัคนาราศีมังกรต่อจากนี้ไปครับเพราะนั้นนะฮะคนลัคนาราศีมังกรครับเพราะนั้นถ้าคุณมีลูกมีหลานมีบริวารมีคนสดสดใสใสหน้าตาซิงซิงสวยๆหล่อๆมาเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชีวิตของคุณต่อจากนี้ไปครับเขาจะนำโชคลาภความสำเร็จดังกล่าวมาสู่ชีวิตของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2564 นี้อย่างแน่นอนครับโค้ชโอขออนุญาตนะครับ สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้คนลัคนาราศีมังกรครับเมื่อดาวการเงินตกตำแหน่งภพปุตตะครับก็บอกว่าจะต้องเกิดเรื่องราวใหม่ๆเกิดโครงการใหม่ๆเรื่องวิธีการหรือวิถีทางในการสร้างอาชีพสร้างเงินด้วยวิธีการแบบใหม่ๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรเห็นช่องทางเห็นโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตอย่ารีรออย่ารอช้ารุยทำอย่างเต็มที่ครับหลายคนก็บอกว่าโอ้โหอย่าไปผีผามทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่มีประสบการณ์ครับผมบอกให้เลยเป็นวิธีการแนะนำแบบโบราณมากเพราะสมัยนี้นะครับมันต้องลงมือทำสิ่งใหม่ๆสิ่งแปลกใหม่ครับเพราะไอ้ความรู้กับเก่าความรู้ที่เกิดขึ้นในอดีตตอนนี้มันเอามาใช้ในปัจจุบันได้ไหมครับมันแทบจะใช้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผมต้องให้คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยขอแนะนำว่าให้คุณทันยุคทันสมัยนะครับคุณอย่ารีรออย่าเอาประสบการณ์ในอดีตมาใช้ในปัจจุบันและอนาคตมันใช้การไม่ได้และดวงชะตามันนำพาดังกล่าวแบบนี้มาแล้วนะครับคุณจะต้องเจอสิ่งใหม่ๆแปลกใหม่อย่างแน่นอนและยิ่งถ้าคุณได้สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเด็กๆวัยรุ่นนะฮะหรือคนหน้าตาสวยๆใสๆต่อจากนี้ไปคนเหล่านั้นกลุ่มนั้นล่ะครับเขาจะไม่ให้ผลผลิตให้โอกาสที่ดีให้โชคให้ลาภให้เกิดการเงินการทองกับคุณอย่างเนืองนองเสียด้วยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับขณะเดียวกันถ้าคนลัคนาราศีมังกรครับก็บอกว่าถ้าคุณยังเป็นคนโสดเพราะที่ผ่านมาคนลัคนาราศีมังกรดาวประจำตัวตกตำแหน่งภพวินาศเป็นไงครับเรื่องความรักแตกหักฉีกพังเกิดความสูญเสียคนรักโอ้โหเลิกลากันไปร้องห่มร้องไห้น้ำตาบีบออกมาเป็นนิ้วกี่แท้งกี่แท้งกี่พันลิตรก็ไม่รู้ <laughs> แต่คราวนี้นะครับเมื่อดาวพฤหัสบดีตกตำแหน่งภพการเงินด้วยดาวการเงินตกตำแหน่งภพปุตตะด้วยก็บอกว่าคุณจะเห็นโอกาสช่องทางทำมาหากินได้เกิดโอกาสทางการเงินใหม่ๆแล้วและที่สำคัญคุณจะเจอคนหน้าตาใหม่ๆเจอคนที่สดๆใสๆสวยๆหล่อๆเข้ามาสัมพันธ์กลุ่มเกลียวในชีวิตของคุณต่อจากนี้ไปอย่างแน่นอนนะครับโค้ชโอขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งครับ สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะฮะดาวอาทิตย์นะครับย้ายออกจากตำแหน่งภพพันธุไปเข้าตำแหน่งภพปุตตะกุมกับดาวพระราหูครับก็บอกว่าคนลัคนาราศีมังกรจะเกิดความลุ่มหลงมัวเมากับเรื่องของการลงทุนกับการทำงานกับการหาเงินมากมายเลยนะครับเพราะนั้นระมัดระวังนิดหนึ่งเมื่อดาวอาทิตย์กับดาวราหูกุมกันดังกล่าวนี้นะครับก็บอกจะเกิดสภาวะเกิดการกู้หนี้ยืมสินมีการกู้หนี้เกิดขึ้นมีการเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเพราะนั้นคุณต้องพิถีพิถันรับมือกับการลงทุนดังกล่าวนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นอย่าใช้จ่ายอะไรเกินเนื้อเกินตัวอย่าฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะครับประกอบกันครับดาวอาทิตย์เนี่ยครับมาจากตำแหน่งภพมรณะนะครับก็บอกว่าถ้าคนลัคนาราศีมังกรนะครับมีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณมีโอกาสได้รับมรดกชาติ <laughs> มรดกชาติคืออะไรครับลอตเตอรี่ไงเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าคนลัคนาราศีมังกรคุณมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเร็วๆนี้นะครับโค้ชขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งครับ สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับขณะเดียวกันนะครับดาวปุตตะนะครับคือดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับตกตำแหน่งเขาเรียกว่าตกตำแหน่ง อยู่ในภพปุตตะเป็นเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นผมเลยมั่นใจว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์การได้เจอคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณเนี่ยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับแต่ในช่วงปลายเดือนดาวพระศุกร์เนี่ยครับย้ายไปอยู่ในเรือนภพอริด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะมีความทุกข์อกทุกข์ใจกับเรื่องความรักบ้างเพราะฉะนั้นก็อย่าใส่ใจมุ่งเน้นในเรื่องของการประกอบอาชีพมุ่งเน้นเรื่องการสร้างเงินสร้างทองเป็นสำคัญต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสสูงมากสำหรับคนลัคนาราศีมังกรนะครับการงานเป็นยังไงดาวการงานคือดาวพระศุกร์นั่นแหละนะครับถึงบอกว่าดาวพระศุกร์เป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะคุณจะได้มีโอกาสได้ทำงานทำการใหม่ๆโครงการใหม่ๆที่โค้ชโอพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับจะได้เจอเพื่อนร่วมงานสมาชิกใหม่ๆที่หนุ่มๆสวยๆหล่อๆใสๆกันมาแบบเต็มๆเต็มๆเลยต้องบอกอย่างนี้เลยครับถึงจะเกิดสภาวะโควิดระบาดในรอบ3เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลหรอกเพราะคนลัคนาราศีมังกรสามารถหลีกเลี่ยงจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีถ้าเรากลัวมันครับมันก็จะทำให้เราอยู่กับความกลัวนี้ไปตลอดชีวิตต้องมาวางแผนครับจะไปฉีดวัคซีนในเมื่อไหร่ถ้ามันฉีดไม่ได้จะวางแผนรับมือกับมันอย่างไรนะครับใช้สติในการดำเนินชีวิตแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเอาต้องบอกอย่างนี้เอามีเรื่องอื่นอีกไหมเนี่ยนะมีไหมครับมีคำถามไหม คุณฟูดีเคส่งหัวใจน่ารักน่ารักมานะฮะคุณโปเต้สวัสดีครับโค้ชนะครับโอ้โหเอาใครมีคำถามส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวโค้ชโอจะตอบคำถามให้ทุกท่านเลยนะครับมีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวโค้ชโอขอพักทานน้ำแป๊บหนึ่งครับ ตรงบริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะนี่นี่โค้ชโอตรงนี้นะครับทำเป็นสัญลักษณ์เหรียญหลวงพ่อโสธรชินราชนะครับท่านสามารถร่วมบุญกับโค้ชโอได้เลยนะครับ เอาละถ้าไม่มีคำถามใดๆไปเข้าสู่เนื้อหาถัดไปครับเพราะฉะนั้นนะโค้ชโอก็อยากจะนำเอาแนวความคิดหรือปรัชญาในการใช้ชีวิตมาแนะนำกับชาวลัคนาราศีมังกรสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกงี้ว่าชีวิตของคุณจะค่อยปรับตัวดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีหยุดไม่มีหย่อนหรอกเพราะว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่งี้2 ปีครึ่งและเดินต่อไปอยู่ในราศีกุมก็เป็นเกษตรต่ออีก2 ปีครึ่งนะครับเอาเป็นว่า5 ปีต่อจากนี้ไปคนลัคนาราศีมังกรชีวิตจะยกระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีตกต่ำย่ำแย่เป็นอันขาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวคุณนี่นะครับจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบสุดๆไปเลยแต่ว่าคนเรานะครับในการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยนะครับคุณเห็นไหมฮะตรงคำว่าศรัทธานั่นนะครับถ้าเราใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตแบบศรัทธาหรือเชื่อถืออะไรจนมากเกินไปก็เรียกว่าโง่งมงายกับเรื่องไร้บาง บางอย่างบางประการจนเกินเหตุถูกไหมครับจะทำให้เราเนี่ยครับเขามองว่าเป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญาเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมองทุกอย่างทำทุกอย่างด้วยการมีสติมีความรู้ใช้ภูมิปัญญาในการคิดวิเคราะห์ให้จงดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณศรัทธาอะไรมากเกินไปมันก็จะดูเป็นคนที่งมงายเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องลองเอาปัญญามาเป็นตัวกำกับในการใช้ชีวิตครับปัญญาคืออะไรคือการคิดวิเคราะห์จากเหตุจากผลนะครับจากข้อเท็จจริง คิดอย่างบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงด้วยเราไม่ต้องใช้การจินตนาการมโนภาพจนเกินไปเพราะถ้าคนที่ใช้ความศรัทธามากเกินไปเป็นไงครับใช้ความเชื่อของตัวเองเป็นหลักแล้วก็ใช้ common sense ในการตัดสินใจนะครับแต่ถ้าคนที่ใช้ปัญญามากเกินไปไงครับก็ใช้ข้อมูลจนเกินไปวิเคราะห์ทุกอย่างภายใต้ข้อมูลเท่านั้นแล้วเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อถือใครง่ายๆไม่ศรัทธาใครง่ายๆเพราะบางเรื่องบางอย่างมันไม่สามารถใช้ข้อมูลในการตัดสินใจทีเดียวครับมันก็ต้องมีความรู้สึกหรือใช้อารมณ์มาเป็นองค์ประกอบด้วยนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ปัญญากับศรัทธาให้เกิดความ balance กันครับเพราะฉะนั้นมันจะ balance กันได้ไงก็คือการมีสติการมีสติคืออะไรครับคือการที่รู้เนื้อรู้ตัวว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่มันทำแล้วคุ้มไหมทำแล้วมันได้ยังไงมันเสียอย่างไรมันจะเกิดผลกระทบกับคนที่อยู่รอบข้างอย่างไรคือการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์อย่างละเอียดรอบคอบนั่นแหละครับเหมือนกันครับถ้าคนที่มีความเพียรมากเกินไปครับคนที่ทำอะไรที่แบบโอ้โหมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถจนเกินไปเขาบอกว่าคุณไม่ลืมหูลืมตาดูโลกไปถึงไหนเลยคุณก็จะทำอยู่นั่นแหละคุณก็จะขยันขันแข็งทำอยู่นั่นแหละแต่คุณไม่เคยปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานหรือไม่เคยทำอะไรที่แบบว่าเอาสักอย่างเอาให้มันแน่วแน่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่ขยันจนเกินไปนะครับแล้วคุณก็ทำทุกเรื่องทำทุกเรื่องอะไรมาปะทะอยู่ในชีวิตคุณก็จะจับคุณก็ทำมันไปทุกเรื่องเป็นไงครับสำเร็จทุกเรื่องไหมมันไม่สำเร็จสักเรื่องเพราะฉะนั้นคุณต้องกลับมาใช้สมาธิครับคำว่าสมาธิคืออะไรคือการจดจ่อแน่วแน่หรือการโฟกัสครับ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จครับทำทีละอย่างทำทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับพอคุณสำเร็จไปเรื่อยๆเรียบร้อยคุณก็ค่อยไต่ระดับความสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดกับความสำเร็จเหล่านั้นเพราะฉะนั้นต้องขอย้ำกันว่าการใช้ชีวิตนะครับสำคัญคือการเข้าใจว่าปัจจุบันนี้คุณทำอะไรอยู่และอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปคุณคาดหวังอะไรให้เกิดขึ้นและระหว่างที่คุณจะไปถึงปลายทางดังกล่าวนี้นะครับคุณมีอะไรไปตลอดระยะทางไปด้วยคุณต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บความรู้เหล่านั้นเอาไว้นะครับแล้วเอามาใช้ทบทวนตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นคือการมีสติอยู่ทุกเมื่อนะครับไปลองคิดพิจารณาปรับเนื้อปรับตัวดูแล้วกันนะครับ ส่วนโครงการบุญโครงการที่5นะครับกับการทำบุญทั่วไทยไปด้วยกันนะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับก่อนหน้านี้เราโค้ชโอเคยบอกว่าเราจะสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชขนาดหน้าตัก80 นิ้วนะครับเราจะลงสู่ภาคใต้ปรากฏว่าติดต่อไปทางภาคใต้ไม่มีใครส่งข้อมูลหาโค้ชโอเลยเอาเป็นว่าที่ไหนก็ได้ไม่ต้องใต้ก็ได้ถูกไหมครับแต่คราวนี้โค้ชโอก็เลยจะเปลี่ยนโปรแกรมเลยนะครับแทนที่จะเป็นการสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชด้วยเนื้อโลหะนะครับเป็น เนื้อโลหะทองเหลืองอะไรพวกนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับเราใช้เป็นศิลปะแบบปูนปั้นจากขนาดหน้าตัก80นิ้วเป็นขนาดหน้าตัก5เมตรไปเลยครับถ้าเป็นขนาดหน้าตัก5เมตรก็ประมาณสัก200กว่านิ้วนะครับ200กว่านิ้วนะครับเพราะฉะนั้นจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณงบประมาณตั้งไว้1ล้านบาทครับเพราะฉะนั้นโค้ชโออยากจะได้เจ้าภาพมาร่วมในการทำครั้งนี้50ท่านนะครับปรากฏโครงการที่ผ่านมานี่โค้ชโอไปสร้างหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่วัดเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับก็ต้องการเจ้าภาพ20ท่านปรากฏว่าพอประกาศไปจริงๆมาโอ้โหมากันแบบถล่มทลายถูกไหมครับโค้ชโอก็เลยคิดว่าถ้าใช้วิธีการนี้น่าจะประสบความสำเร็จก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านเจ้าภาพทั้งหลายนะครับมาร่วมสร้างหลวงพ่อพระเจ้าทันใจขนาดหน้าตัก5เมตรด้วยกันนะครับซึ่งจะลงสู่พื้นที่ไหนท่านที่ฟังโค้ชโออยู่เนี่ยติดต่อเข้ามาประสานกันเลยครับใครโทรมาก่อนก็ได้ก่อนถูกไหมครับเพื่อประสานว่าอยากให้โค้ชโอไปสร้างที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดเมืองนอนของท่านเพื่อได้มีโอกาสสร้างบุญได้สักการะบูชาหลวงพ่อพุทธชินราชนี้อยู่เป็นประจำถือว่าเป็นโอกาสสร้างบุญมหากุศลครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นโค้ชโอต้องการเจ้าภาพร่วม50ท่านนะครับท่านละ 20,000 บาทนะครับท่านเจ้าภาพนี้นะครับโค้ชโอก็จะเขียนแผ่นดวงของท่านนี่นะครับเอามาเขียนลงในแผ่นทองเหลืองเขาเรียกว่าแผ่นโภคทรัพย์ใช่ไหมฮะพอเขียนแผ่นดวงจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของท่านนี้แล้วนะครับโค้ชโอก็จะเอาแผ่นดวงของท่านเนี่ยไปหลอมนะฮะหลอมเป็นหัวใจพระพุทธเจ้านะครับเพื่อรอบรรจุเข้าไปในองค์หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับขณะเดียวกันในฐานหลวงพ่อพุทธชินราชเนี่ยโค้ชโอก็จะสลักชื่อของท่านที่เป็นเจ้าภาพนี้เอาไว้โดยรอบฐานนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อให้สาธุชนรุ่นหลัง ได้รู้ถึงว่าได้มีท่านนี่แหละได้เป็นผู้ใจบุญผู้ใจบุญใจกุศลมาร่วมในการสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชครั้งนี้กับโค้ชโอครับแล้วก็ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลของท่านต่อยอดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกภพทุกชาติตราบใดที่มีคนสักการะบูชาหลวงพ่อองค์นี้อยู่ก็จะมีบุญเกิดขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเอานะฮะก็ถือว่าเป็นการมาร่วมบุญสร้างบุญไปด้วยกันนะครับ ส่วนอีกวิธีการหนึ่งนะครับโค้ชโอก็ทำเหรียญหลวงพ่อโสธรชินราชที่ประกาศประชาสัมพันธ์ไปแล้วนี่แหละครับนะฮะเป็นเหรียญสีทองเหลืองกับสีทองแดงนะครับในราคาเหรียญละ599 บาทนะครับถ้าท่านสั่งจอง2เหรียญรับไปเลยราคา999 บาทนะครับตอนนี้นะครับโค้ชโอสั่งมาก็จำนวนมากเลยนะครับก็ยังไม่ได้ถือโอกาสจำหน่ายสักเท่าไหร่ตอนนี้ท่านสนใจท่านเข้ามาเลยนะครับเพราะรายได้จากการจำหน่ายเหรียญหลวงพ่อโสธรชินราชนี้นะครับเราจะนำไปใช้ในการสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชองค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก5 เมตรครั้งนี้ด้วยกันนะครับเพราะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ทุกท่านมาร่วมบุญไปด้วยกันนะครับแล้วเราก็จะสู้ภัยโควิดระลอก3นี้ไปด้วยกันด้วยพลังบุญอันเต็มเปี่ยมครั้งนี้ไปด้วยกันเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปชมไลฟ์ของโค้ชโอในครั้งนี้ไม่หนีไม่หายไม่ออกไปจากกันขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ